สวัสดีทุกคนอาเชิญได้เลยค่ะทุกคน มีบางคนเข้ามาก็คืออย่างนี้คนที่ประมาณคนคนคนดูประมาณห้าร้อยคนแปดคนหรือห้าร้อยคนแปดร้อยคนหรืออะไรก็ตามแต่ส่วนใหญ่มันจะมีแบบคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคอนเทนต์ดีๆทั้งนั้นแหละนะคะอำนวยอวยยศกันไปนะคะทุกคนอ่ะทุกคนคุยกันแต่มันจะมีพวกแบบว่าบางคนเนี่ยมันจะเข้ามาแบบ มึงไม่ชอบกูแล้วมึงเข้ามาหาพ่อมึงเหรอ พ่อมึงสั่งมึงสอนโคตรแม่โคตรม่อมึงไม่สะดวกขี้ไม่ออกนอนไม่ได้เป็นหนี้นอกระบบเหรอมึงต้องเข้ามานั่งฟังดร.มัลลิกาฮะมึงไม่ชอบดร.มัลลิกาแล้วมึงจะมาเม้นหาพ่อมึงเหรอฮะไม่ชอบดร.มัลลิกาไม่ชอบคุณเลยไม่ชอบมึงไม่ชอบแล้วเข้ามาดูหาพ่อมึงเหรอมีใครบังคับให้มึงเหรอใครที่เอาตะแลบแก๊ปจี้หัวขมับมึงแล้วก็มานั่งฟังดร.มัลลิกามึงต้องฟังมึงต้องฟังใครสั่งใครสอนมึงให้มึงมานั่งฟังดร.มัลลิกาโดยที่มึงไม่ชอบไอ้ควายอีง่าวเออ และอีพวกเขมรนี่เป็นเหี้ยอะไร แผ่นดินก็ไม่มีจะอยู่ มันสำปะหลังก็ขายไม่ออก มันอยู่ใต้ดินแม่งก็ขุดมาขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อนอกจากนั้นแล้วเขาปิดดูปิดประตูปิดด่านแม่งแบกผงชูรสข้ามดอยข้ามข้ามแดนไปอีกอีห่ามึงไปเก็บศพโคตรพ่อโคตรแม่มึงองลงจากดอยพนมดงรักก่อน พ่อแม่มึงเป็นทหารเนี่ยมึงเก็บศพลงไปก่อนก่อนที่มานั่งด่าดร.มัลลิกาอีควายอีเขมรอีเหี้ย มึงส้นตีนอะไรของมึงล่ะอีห่า มาทางไหนก็ไปทางนั้นอีห่าเป็นเขมรบ้านพ่อบ้านแม่มึงเหรอแม่งพูดภาษาไทยซะคล่องปลองเลยอีควาย มึงเป็นเขมรมึงก็พูดภาษาเขมรสิทำไมภาษามึงไม่อีโกอินเตอร์เหรอภาษามึงไม่น่าพิสมัยเหรอภาษามึงไม่มีความน่าภาคภูมิใจเหรอแน่นอนสิมึงเนี่ยห้าร้อยปีเนี่ยพวกมึงไม่เคยภาคภูมิใจอะไรเดี๋ยวก็ไปเป็นทาสเวียดนามเดี๋ยวก็ไปเป็นทาสประเทศจีนเดี๋ยวก็ไปเป็นทาสประเทศอังกฤษเดี๋ยวก็ไปเป็นทาสประเทศสยามเดี๋ยวก็เป็นทาสประเทศของกูที่สมัยอยุธยามึงก็เป็นทาสพวกกูอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะภูมิใจอะไรกับมึงได้ล่ะยี่ห้าขนาดกางเกงมวยไทยมึงยังยึดมาเป็นของมึงเลยมวยไทยเขาเขียนคำว่ามวยไทยอีห่าเสือกมวยกุนขแมเฉยอีห่า เอ้ยมึงไปส้นตีนกูเลยไปรำคาญ เมื่อไหร่มึงแปลงสัญชาติเป็นคนไทยเสร็จได้เสร็จอะไรเสร็จมึงค่อยมานั่งคุยกับดร.มัลลิกา ขอขอใช้ขอใช้โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะอันนี้ขอใช้โทรศัพท์แป๊บหนึ่ง พวกมึงนี่จริงๆเลยแล้วมึงไม่ชอบมึงจะมาฟังหาพ่อมึงเหรอเออปกติดร.มัลลิกาไม่ชอบเดี๋ยวกูก็ไม่ไปหาใครนะกูขนาดเพื่อนขนาดบางคนชวนกูกินข้าวแล้วกูไม่ชอบกูยังไม่ไปเลยขนาดกินโฟกา ตับห่านอะตับห่านเนี่ยมึงรู้ไหมจานละสามพันแปดกูยังไม่ไปเลย เชิญกูเชิญดร.มัลลิกากินโฟกากูยังไม่ไปเลยกินตับห่านกูยังไม่ไปเลย ทำไมล่ะกูไม่ชอบไงกูก็ไม่ไป สถานทูตอเมริกาเชิญไปแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติกินโฟกากูยังไม่ไปเลยทำไมกูไม่ชอบไงกูไม่ชอบกูก็ไม่ไปเข้าใจปะเอาอีห่ากูไม่นั่งหรอกนะกูไม่เพราะฉะนั้นคุณไม่ชอบดรมัลลิกามึงไม่ต้องเข้ามาและดรมัลลิกาก็ไม่พร้อมที่จะขายสินค้าให้กับคนที่ไม่ชอบดรมัลลิกาเข้าใจไหมกูเลือกลูกค้ากูไม่ใช่ว่าขายไปเรื่อยเลือกลูกค้าเหมือนกันอีควาย ทำไมล่ะเอาก็คนเขมรเนี่ยถ้ามึงใช้ของดรมัลลิกามึงก็สวยหมดประเทศอะสิมึงใช้สกินแคร์ของดรมัลลิกามึงก็สวยหมดประเทศมึงใช้ลิปสติกดรมัลลิกามึงก็สวยหมดประเทศเอาแล้วพวกกูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องขี้เหร่ของมึงไปอย่างนั้นแหละไม่ต้องใช้ของดรมัลลิกาเพราะใครใช้สกินแคร์ดรมัลลิกาลิปสติกดรมัลลิกามอลลี่เอสสวยหมดทุกคนตอนนี้คนไทยสลิ่มไทยสวยหมดเลยสวยมีอันจะกินหมดเลยมึงไม่เห็นหรือไงอ่ะก็มีแต่พวกมึงน่ะขี้เหร่อยู่นั่นน่ะ ไม่เชื่อมึงไปดูอีบุญลานีสิรวยที่สุดในประเทศเขมรคือบุญลานีเมียฮุนเซน ปรากฏว่าสวยของพ่อมึงแล้วน่ะแม้ล่าสุดบ้านกูตกใจหมดนึกว่ามึงยกเอา นางพันธุลักษณ์จากประเทศไทยจากจังหวัดระยองไปไปกองไว้ที่บ้านฮุนเซนกูตกใจหมดเลยเหมือนนางพันธุรัตน์บ้านกูเลย อ้าวอีห่า นี่ถ้าเกิดไม่มีปลิงสองตัวติดอยู่ที่หน้าผากบุญลานีกูเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อพันธุรัตน์แน่นอนโชคดีที่มันแตกต่างตรงที่ว่าปลิงสองตัวที่ติดอยู่ตรงหน้าผากบุญลานีเนี่ยดูแตกต่างจากพันธุรัตน์บ้านกูพันธุรัตน์บ้านกูสวยเสยเลยอ่ะ นี่นี่ขแมเวลามึงจะด่าดุพวกกูเนี่ยมึงด่าเนี่ยพวกกูไม่รู้เรื่องหรอกมึงเขียนภาษาขแมมาเขียนภาษาไทยมาก๊อปปี้วางก๊อปปี้กูจะไปรู้เรื่องได้ยังไงกูจะไปด่ามึงไปด่าอีบุญลานีนู่นไป ใส่คออีบุญลานีแทบจะหักแล้วตอนเนี้ยทำไมล่ะแหมก็แบกเพชรไงไม่ได้แบกชีวิตพวกมึงนะไม่ได้แบกชีวิตขอทานเขมรพวกมึงนะมันแบกเพชรเม็ดเท่าไข่ห่านน่ะเม็ดละสองร้อยล้านสองร้อยล้านน่ะมันซื้อไปกองอยู่เนี่ยมึงรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย กูก็ไม่รู้มันจะขนไปถมหัวมันไปตอนชาติไหนจนชาตินี้เนี่ยมันก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้วมันซื้อเพชรที่บ้านกูนี่แหละ ทำไมดรมัลลิการู้กับแม่ค้าเพชรกูรู้จักไงก็แม่ค้าเพชรกูรู้จัก ถ้าตำรวจสันติบาลแล้วก็ถ้าตำรวจกองปราบตำรวจกองแปบแล้วก็ถ้าเกิดปปงเนี่ยนะบอกว่าอีบุญลานีมันซื้อเพชรที่ใครกูจะชี้ตัวเลยกูจะชี้ตัวได้เลยกูชี้ตัวให้เลย และอีคนที่ขายเพชรที่อีบุญลานีอีนี่ก็ฟอกเงินหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย มาเลยนะปปงมึงอยากได้ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวกูชี้ให้เลยว่าหลังไหนยังไงเดี๋ยวกูนำพารถเลยรถขบวนไม่กูนำไปแม่งเลยไอ้บ้านคนที่ขายเพชรที่อีบุญลานีเดี๋ยวกูนำพาไปเอง เออ เดี๋ยวกูชี้โพรงให้กระลอกเองนะเดี๋ยวกูชี้ให้ กูประกาศตรงๆนี่แหละกูเดี๋ยวกูชี้ให้เลย เออ ก็มันซื้อมันตั้งหลายเส้นแล้วกูได้ข่าวมันมาเมืองไทยทีไรซื้อเพชรไปซื้อเพชรไปจนป่านนี้ไม่รู้เอาฟอกไปถึงไหนแล้วเนี่ยสรุปเลยก็คือว่าทั้งฮุนเซนบุรณีบุญตลังตระกูลฮุนทั้งหมดในบ้านมึงอะอยู่ดีมีสุขหมดเลยแล้วทำไมเขมรถึงนั่งขอทานทำไมพวกมึงถึงแดกผงชูรสกับปลากระป๋องบ้านกูไม่มีปลากระป๋องบ้านกูพวกมึงก็เดินไม่ได้ เออโอเคนะตามนั้น กูกูบล็อกอีเหี้ยนี่ก่อนอีส้นตีนนี่กูบล็อกแม่งเลยกูรำคาญว่ะมึงออกไปไกลๆส้นตีนกูเลยแม่งชีวิตอย่างมึงเนี่ยขายของกูก็ขายให้มึงไม่ได้อยู่แล้วกูบล็อกแม่งก่อน บล็อกแม่งออกไปมึงออกไปไกลๆเลยกูรำคาญบางคนเม้นไม่ถูกหูกูก็บล็อกเลยบล็อกเลยนะกูบล็อกแม่งเลยนะ มึงอย่ามากวนตีนกูเล่นอีห่าชีวิตกูมีค่า โอเคนะตามนั้นแหละ อ่ะไป จัดไป สินเวลามึงขายมึงเขียนน่ะมึงเอ็นอีคเมน สอนค้าปลอมอะไรของมึงสินเวลามึงเขียนน่ะ เออ เออนั่นแหละ เวลามึงจะมึงจะมาด่ากูว่าสินค้าปลอมเนี่ยเขียนสอนค้าปลอมอีควายอีเขมรมึงไปหัดอ่านกอไก่ขอไข่ใหม่ อีโง่ สกินแคร์ด็อกเตอร์มัลลิกายี่ห้อด็อกเตอร์มัลลิกายี่ห้อของกูเอง ยี่ห้อกูมึงจะปลอมหาพ่อมึงเหรอ มันไม่ใช่ยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อกุชชี่แอร์เมสที่จะไปนั่งปลอมหาพ่อมึงไม่ใช่ยี่ห้อหลุยส์วิตตองจะได้ไปปลอมหาพ่อมึงเหรออ่ะอีหาอีกะโหลกกะลา อีสันขวานที่นี่กรุงเทพมหานครไม่ใช่จังหวัดสระแก้วตะเข็บชายแดนปอยเป็ดมึงจะได้ขายสินค้าปลอมอีโง่ อีควาย กูเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์กูเป็นด็อกเตอร์มัลลิกา เออกูเป็นเจ้าของสินค้ากูเป็นเจ้าของโรงงานกูจะปลอมให้หาพ่อมึงเหรออีโง่อีเซิงเติงมันเจ้าของแบรนด์เนมมันแบรนด์กูเองอีเซิงเติง มึงจะปลอมสินค้ามึงหาพ่อมึงเหรออีเซิงเติงอีง่าว อีส้นเตนเวลามึงจะกลั่นแกล้งคนอื่นเขามึงจะด่าคนอื่นเขาเอาให้มีตัวมีจะแดกให้ได้ซะก่อนอีห่าชีวิตแดกพุงจะลดกับปลากระป๋องอย่างมึงเนี่ยมึงจะฉลาดเท่าด็อกเตอร์มัลลิกากูได้ยังไงการอีเน่ โอ้ย ที่นี่ประเทศไทย โรงงานมีหมอมีอย.แล้วหมอคือหมอไหนหมอที่พวกมึงมารักษาตับรักษาไตรักษาไส้รักษาปอดผ่าตัดไส้ติ่งในประเทศกูเนี่ยหมอประเทศกูเนี่ยเจริญกว่าประเทศที่มึงมากพวกมึงถึงต้องมาพึ่งโรงพยาบาลในประเทศกูไงควาย เอออีห่าอีส้นตีน
ค่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้ารออีกหกกล่องนะคะ
แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เบื่อจริงๆพวกมึงเนี่ยมึงจะกวนตีนหาพ่อมึงเหรอชีวิตมึงว่างมากใช่ไหมกูอะไม่ว่างเดี๋ยวกูจะไปจิบไวน์แล้ว เออ แบรนด์เนมปลอมนะทุกคนอย่าหลงเชื่ออีควาย แถวบ้านกูไม่ขายแบรนด์เนม มีแต่โคตรแม่มึงในสิ่งที่ฝั่งเขมรเนี่ยปอยเป็ดเนี่ยขายแบรนด์เนมอีโง่ ที่นี่มีแต่แบรนด์กูไม่มีแบรนด์เนมขายอีควายสว่างอีเซิงเติงอีก๊อปปี้วาง เออ โน่นอีเจ๊ที่ใส่แบรนด์เนมกุชชี่วิตตองลามังโน่นนี่นั่นน่ะโน่นอีเจ๊บ้านรวยโน่นบ้านกูไม่รวยบ้านกูเป็นเจ้าของผู้ผลิตภัณฑ์ดูตัวเองดร.มัลลิกาสกินแคร์มอลลี่เอส และต่างๆเป็นแบรนด์ของกูเองกูไม่ต้องปลอมแบรนด์กูอีโง่อีควาย เอาอีห่ากูจะมันกูบล็อกมันนะทำไมมันถึงมาวะได้อีกวะอีไม้ ทำไมกูบล็อกแล้วมันมาได้อีกไงบล็อกมันยังไงวะเนี่ย เอาบล็อกมันนี่มาดูกันสิ บล็อกเฮียไอ้เฮียเนี่ยบล็อกแม่ง มันทำไมบล็อกไม่ได้วะ
เลือกดิว่าจะบล็อกเพราะอะไรอะ
รายงานข้อความ บล็อกมันไปรำคาญก็เลือกแล้วเมื่อกี้มันทำไมมันทำไม่ออกอะ มันยังมาอีกอะ
คนไหน
ไอ้เฮียนี่ไง ไอ้เขมรเนี่ย อืมไปไหนแล้วอีฮานี่ตบกระโหลกปิ้นเลยอีพวกนี้เจอหน้าแม่งเหยียบผมไม่ตีนแล้วตบอีกสามทีถ่าสามตลบอีฮาพวกนี้อ่าหายไปแล้ว มึงมาอีกทีสิกูหามึงไม่เจอกูจะได้บล็อก เออ บล็อกไปแล้ว น่ารำคาญ เขาพูดกันในเอาดาวอังคารเสือกจะออกไปโลกพระจันทร์เขาพูดในโลกพระจันทร์แม่งเสือกจะออกไปที่กองขี้ควายอีโง่ มึงออกไปเลยไอ้ส้นตีนมึงไป <laughs> ก็ดีมันก็มีคอนเทนต์ทำให้กูสนุกสนานเฮฮาถ้าไม่มีพวกมันเดี๋ยวกูก็หาคอนเทนต์ไม่ได้อีกอ่ะ กูจ้างให้มาทำคอนเทนต์สามบาทอีหาเล่นซะสิบบาทเลยอีส้นตีนพวกนี้นี่
อันนี้ใบเสร็จ มีออเดอร์อีกไหม มีออเดอร์อีกไหมคะ
อืม
ออเดอร์
แล้วพรุ่งนี้ค่อยจ่ายพรุ่งนี้
มา
อันนี้ไม่มีแล้วเนาะ
แล้ว อืมแล้วดูกัน
อ๋อ
ไม่มีแล้วมั้ง